โอ้จับใส่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้นเลยล่ะค่ะลูก โอ้หมดแล้วยัง
ดูถั่ว
เหมือนของน้องเนยจะหมดแล้วเลย
ลุกเลยรีบลุกเลย
<laughs> หมดแล้วลูกเลย เฮียทำไมวันนี้เฮียกินช้า
กลัวหมด
หมดแล้ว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 
ถั่วเอ้ย พิมคะหมดยังเข้าบ้านนะ
จะต้องเลียกงน้องเนยเอ้ย
เฮ้ย เคฟ เคฟดื้อ
มาตั้งกินหมดยังพ่อ
หมดแล้วแต่มันลื้อใหญ่เลย เคฟมันลื้อของใหญ่เลย
กินหญ้าต่อเลยเหรอคะ แม่แม่หญ้าต่อเลย